ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจกไฟผมออสพนีครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงร้อยแปดอาชีพนะครับทุกอาชีพทุกคำถามเราพร้อมให้คำตอบคุณนะครับครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับพี่เล็กนะครับก็เป็นร้านขายอ่า พวกขนมปังหรือว่าอาหารปลานะครับต่างๆครับเดี๋ยวผมจะลองไปถามพี่เล็กดูนะครับว่า แกขายอ่าของ อ่า ราคาประมาณเท่าไหร่และพออยู่ได้ไหมเดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันครับ ส่วน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นศาลาริมน้ำนะครับที่ส่วนใหญ่เนี่ยคนมาให้อาหารปลาก็จะมานั่งพักผ่อนนะครับ ก็บรรยากาศดีครับถือว่าเป็นสถานที่ น่ามาทำบุญไหว้พระกันนะครับ นี้ผมกล้ามาอยู่กับพี่เล็กนะครับพี่เล็กสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่พี่เล็กนี่ขายขายของอ่ามีกี่อย่างครับที่ร้านพี่มีกี่อย่าง
มีอยู่สามอย่างค่ะ
จะมีอะไรบ้างพี่
มีอาหารเม็ดแล้วก็ข้าวโพด
อ๋อครับ
ขนมปังค่ะ
ครับแล้วแล้วแล้วของของอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่พี่ขายยังไงครับ
ยี่สิบบาททุกอย่างค่ะ
อ๋อทุกอย่างนี้ยี่สิบหมดแต่ว่าจะเป็นขนมปังก็ยี่สิบ
ค่ะ
อาหารเม็ดก็ยี่สิบ
ค่ะยี่สิบ
แล้วอันนี้เป็นขนมอะไรนะพี่อันนี้ก็เรียกอะไร
อันนี้ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดก็ยี่สิบเหมือนกัน
ค่ะข้าวโพดสอง
แล้วพี่เล็กนี่อ่า เปิดร้านต้องกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณเจ็ดโมงค่ะหกโมงกว่าเจ็ดโมง
เจ็ด หกโมงกว่าเจ็ดโมงเช้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลิกประมาณ
เนี่ยประมาณ
ประมาณหกโมงกว่าทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อก็ราวๆนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วพี่พี่ได้ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้เพิ่งขายได้ยังไม่ถึงสามเดือนเลย
อ๋อแล้ว
เพราะว่าขับเรืออยู่ ขับเรือการท่องเที่ยวอยู่
อ๋อ อ๋อคือขับเรือการท่องเที่ยวด้วยพี่
ค่ะ
ก็จะพาพาไปเรือนี่จะไปไหนมั่งพี่
ก็มีนาบัวค่ะ
นาโบตาแจ่มเปล่าพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็กลุ่มข้าวตังแม่บ้าน
อ๋อ ครับ
ค่ะ บ้านฟักข้าว
ครับ
และสวนผลไม้
อ๋อครับ
และสวนกล้วยไม้ค่ะ
มีทั้งหมดห้าห้าอย่างนะพี่
ห้าจุด
ห้าจุดที่จะต้องไปถ้าใครมาจุดนี้จะต้องไปเที่ยวที่ห้าจุดที่พี่เล็กว่านี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ช่วงนี้สวนผลไม้เขาจะยังไม่รับแขกนะคะ
ครับ
เพราะว่าโคเขากลัวโควิดเขาเขา
อ๋อครับ
มีเด็กอะ
ครับ
มีเด็กเล็กอะ
ครับ
ค่ะ
แล้วช่วงนี้พี่เล็กขายของนี่พออยู่ได้มั้งไหมครับพี่
ก็ บางทีก็ขับเรือบ้าง
ครับ
ก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าได้มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า
ครับก็แต่แต่พออยู่ได้นะพี่นะ
พออยู่ได้ค่ะ
อ๋อครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งของพี่เล็กนะครับที่อ่า ขายเกี่ยวกับอาหารป่านะครับที่อยู่ระหว่าง ภายใน หน้าวัดแห่งนี้นะครับ ก็อยู่ระหว่างตรงท่าน้ำในวัด นะครับ ครับช่วงร้อยแปดอาทิตย์นี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ